สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมบุชเหมือนเดิมนะครับ ใน Facebook ก็คือ Bush Cruising Style นะครับ แล้วก็ใน YouTube ก็คือ Bush Grid นะครับ ณ ตอนนี้ชื่อยังเพี้ยนๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลงตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวได้ชื่อเหมือนกันแน่นอนเนาะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับผมเนี่ยก็ยังคง <laughs> วุ่นวายกับโปรแกรม OBS ที่ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจที่จะไลฟ์นะครับผ่าน Facebook นะครับ คือแต่มันติดปัญหาที่คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะเก่าคร่ำครึนะครับ ตั้งค่ายังไงมันก็ยังไม่โอเคนะครับ มันก็กระตุกอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีการอัดวิดีโอแล้วก็มาเผยแพร่ทีหลังแทนนะครับ แล้วก็ตอนเผยแพร่ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ วิดีโอคลิปยาวๆไปมันก็เหมือนจะลงไม่ได้ มันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะครับ เอาเป็นว่ากลับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้ผมมีวัตถุประสงค์อยู่ 2 ประการนะครับ นั่นก็คืออันที่1นะครับ เป็นการทบทวนเรื่องเดิมครับ ที่เมื่อวานที่ผมทวนไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็คือเรื่องของเก๊ะและก็กวนนั่นเองนะครับ กับอันที่2นะครับ วันนี้จะขอเชิญชวนรับบริจาคเหมือนเดิมครับ แต่ว่าวันนี้มีหน่วยงานอีกหนึ่งหน่วยงานมาเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือ ขออนุญาตอ่านโพยแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยร่มโพธิ์อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับที่จังหวัดพะเยาเองเนี่ยที่อำเภอแม่ใจเองเนี่ยนะครับ เริ่มมีผู้ป่วย จำนวนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของชุดอะไรเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคุณลุงผมนะครับ แล้วก็น้องชายนะครับทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ เป็นอาสากู้ภัยอยู่ที่นั่นนะครับ สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือชุด PPE นะครับ Leg Cover นะครับ Face Shield แว่นตา ถุงมือ size S M เสื้อ gown หรือชุดกันฝนแบบบางให้แก่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยร่มโพธิ์อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0875440538 0875440538 นะครับ แล้วก็จะโอนเงินนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกนะครับ สามารถโอนได้ที่บัญชี กู้ชีพกู้ภัยร่มโพธิ์เลขที่บัญชี 020144605480 นะครับ โดยที่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ผมจะใส่ไว้ที่ใต้โพสต์นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็เช่นกันครับ ทางโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยพะเยานะครับ ก็ยังต้องการชุด PPE แล้วก็ Leg Cover อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดใครสะดวกนะครับ ก็ช่วยกันได้ก็ขออนุญาตรบกวนช่วยกันหน่อยนะครับ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ นั่นก็เรื่องของเรื่องของกวน เก๊ะแล้วก็กวนนะครับ เว็บไซต์เดิมที่ผมจะใช้ตอนนี้ก็คือเว็บไซต์ spanishwithluna.wordpress.com เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตทวนนิดนึงเหมือนเดิม ทวนไวๆเลยเนาะ qué กับ cuál นะครับ หลักๆคือ 1 ถามเพื่อข้อมูล ถามเพื่อเอาข้อมูลทั่วไป กับอันที่ 2 คือเลือก element จากกลุ่มนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันอยู่ ในเรื่องของอันที่ 1 ถามหาข้อมูลนะครับ ใช้ qué เมื่อไหร่ เมื่อที่ต้องการ definition ต้องการหาความหมายของบางอย่าง ต้องการที่จะหาข้อมูลทั่วไปของบางสิ่งบางอย่าง เช่น ¿Qué es la paella ก็คือ paella คืออะไร ¿Qué haces คือเธอทำอะไรอยู่ คือต้องการรู้ ต้องการถามว่านี่คืออะไร สิ่งนี้คืออะไร ทำอะไรอยู่เงี้ยนะครับ ในขณะที่ cuál เนี่ย เป็นการถามหาชื่อ แล้วก็ identify คือการแยกแยะ การแบบ ระบุรายละเอียดเจาะจงนะครับ การที่ 2 เลือก element จากกลุ่มใช่ไหมครับ qué เนี่ยเป็นการเลือกในกลุ่มที่ไม่มีลักษณะเหมือนกัน ในขณะที่ cuál เนี่ยจะใช้กลุ่มที่มีลักษณะเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญเลย qué เนี่ยจะไม่มีการแบบ qué เนี่ยจะไม่สามารถเลือกหรือว่ามีคำตอบให้เลือกได้หลายอย่าง ในขณะที่ cuál เนี่ยจะมีคำตอบให้เลือกได้หลายอย่างนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่จะตอบแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ grammar กันนิดนึงนะครับ cuál cuáles นะครับ ก็คือ cuál cuáles นะครับ จะไม่ต่อด้วยคำนามนะครับ ไม่มีวันต่อด้วยคำนาม ในขณะที่ qué จะสามารถต่อด้วยคำนามก็ได้หรือ verb ก็ได้นะครับ cuál นะครับ หรือ cuáles เนี่ยจะต่อด้วย verb หรือว่า preposition ก็ได้เนาะ โอเค ไปต่อเลย เมื่อวานผมทำ ejercicio 1 นะครับ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 1 แต่ว่าวันนี้จะทำแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ โอเค มันจะเป็น quiz แบบนี้นะครับ คือให้เราเติมคำในช่องว่างเนาะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบ interactive นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครปริ้นได้ก็ปริ้นออกมานะครับ หรือว่าจะเล่นในมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็เหมือนของผมแมมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเขียนใน iPad กันอย่างเงี้ยเนาะ แค่อันนี้มีแค่ให้เลือก qué หรือ cuál นะครับ ง่ายมาก เหรอ <laughs> โอเค example ปุ่มปุ่ม จุดจุดจุด hora empieza la clase o จุดจุดจุด es la clase no <laughs> es la casa นะครับ โอเค นะครับ answer ก็คือ a qué hora empieza la clase cuál es la casa Cuál es la casa โอ้ย น่าสนใจใช้ cuál es la casa เออ เอาละสิ ไป ข้อแรก จุดจุดจุด hora empieza la clase นะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ ก็คือตอบ qué ใช่ไหมครับ จะใส่ qué ข้อนี้ตอบ qué โอเค Piensa usted จุดจุดข้อ2จุดจุดจุด piensa usted de las nuevas reformas คือถามหาความคิดเห็น จริงๆมันเป็นหลายๆอย่าง แต่ว่า เก็บ piensa ไม่น่าจะใช้กวนนะครับ ข้อนี้ น่าจะตอบได้อย่างเดียวคือ qué อันที่3จุดจุดจุด quiere hacer ahora เธออยากจะทำอะไรตอนนี้ก็ qué ไปเลย ทำไมตัวหนังสือเละขนาดนี้ อันที่4 va a comer esta noche แน่นอน จะกินอะไรคืนนี้ ก็คือถามหาคำตอบ มีกันได้คำตอบเดียว ตอบไป qué เหมือนเดิม ข้อ5 a จุดจุดจุด hora sale el avión นะครับ เหมือนข้อแรกเลย แต่ตอบ qué ข้อ6จุดจุดจุด va a hacer esta tarde ตอบ qué เหมือนกัน เอ้ย ทำไมเหมือนจะง่ายเนาะ ข้อ7จุดจุดจุด hace aquí ทำอะไรที่นี่ก็ qué เหมือนกัน ข้อ8จุดจุดจุด quiere decir esa frase เธอต้องการพูดอะไรประโยคนี้ ประโยคนี้เธอต้องการพูดอะไร ผมก็ตอบ qué เหมือนกัน ถามหาข้อมูลทั่วไป ไม่มีกลุ่มให้เลือก ข้อ9 No sé ฉันไม่รู้ quiere decir esa frase No sé เหมือนกัน ¿Qué quiere decir esa frase? เธอต้องการพูดอะไร เธอต้องการพูดว่าอะไร ข้อ10จุดจุดจุด acaba de preguntarle เธอเพิ่งจะถามอะไรเขาใช่ไหมครับ มันก็ตอบ qué เหมือนกัน เอ้ยนี่มัน qué รัวเลยนะเนี่ย ข้อ11จุดจุดจุด es más práctico ir por la ruta 50 o ir por la autopista B มีให้เลือก 1 กับ 2 ผมตอบ cuál ¿Cuál es más práctico เนาะข้อ 12 No sé จุดจุดจุด quieren hacer ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกเขาต้องการทำอะไร ก็ qué ไปเลยนะครับ ข้อ 13 จุดจุดจุด le dijo ella de su problema de su problema que le dijo ella de su problema เขาบอกอะไรกับเธอเกี่ยวกับปัญหาของ su problema de su problema que le dijo นะครับ ก็ตอบ que ข้อ 14 película vio anoche la francesa o la italiana 1 กับ 2 มีให้เลือกเหมือนกันตอบ cuál นะครับ ข้อ 15 es el deportista el mayor o el menor คนไหนที่เป็นนักกีฬา คนที่อายุมากกว่า หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า คือคนแก่หรือว่าคนหนุ่มนะ ผมก็จะตอบ cuál นะครับ อันนี้มีให้เลือกเหมือนกันเนาะข้อ 16 จุดจุดจุด es el número de su teléfono อันนี้มีให้เลือกได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้น cuál นะครับ ข้อ 17 con จุดจุดจุด de ellos tengo que hablar con cuál de ellos de ellos คือมีให้เลือกอะผมก็ตอบ cuál แล้วกัน ใช่ไหม ต้องเลือกว่าคนไหน ตอบ cuál ข้อ 18 จุดจุดจุด es el apellido de María เหมือนถามชื่อเลย ถามชื่อเราต้องใช้อะไรครับ ใช้ cuál ใช่ปะข้อ 19 quiere comprar จุดจุดจุด el rojo o el verde Vale มีให้เลือกเหมือนกันก็ cuál นะครับ cuál quiere comprar ครับ ข้อ 20 จุดจุดจุด de sus hijos es el mayor มีให้เลือกอีกแล้ว ก็ต้องตอบ cuál นะครับ แบบฝึกหัดมันง่ายจังอันนี้ ข้อ 20 แต่ง่ายเนี่ยถูกไม่ถูกไม่รู้นะ ข้อ 21อะไรวะ de los dos le gusta más จุดจุดจุด de los dos cuál นะครับ มีให้เลือกเหมือนกัน ข้อ 22 de los ejercicios prefiere มีให้เลือกเหมือนกัน ก็ตอบ cuál ข้อ 23 จุดจุดจุด de los dos libros es más barato มีให้เลือกเหมือนกัน ก็ต้องตอบ cuál ข้อ 24 sobre จุดจุดจุด de los temas va a escribir cuál de los temas ข้อ 25 จุดจุดจุด es la capital de su país อันไหนอ่ะ แต่มันมีอันเดียว ผมก็จะตอบควร คือต้องเลือกนะครับ อ่ะ เรียบร้อย โอ้โห นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันครับว่าเป็นอย่างไรนะ เฉลยก็มากดตรงนี้เลยครับ answer 1 นะครับ จริงๆด้วย ไปดูเฉลยที่หน้าจอกันนะครับ ส่วนผมก็จะมาดูเฉลยตรงนี้ ข้อแรกบอกว่า a qué จุดจุด a จุดจุด hora empieza la clase อันนี้เรารู้อยู่แล้ว คลาสเริ่มกี่โมงใช่ไหมครับ อันที่2จุดจุดจุด piensa usted de las nuevas reformas นะครับ เฮ้ย เธอมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ renovate ใหม่ reform ใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Qué piensa เหมือนกันนะครับ Qué piensa เอาไปใช้เลยจำเลย Qué piensa เธอคิดว่าไง เธอมีความเห็นยังไงนะครับ ข้อ 3 จุดจุดจุด quiere hacer ahora เธออยากทำอะไรตอนนี้ใช้ qué เหมือนกัน ข้อ 4 va a comer esta noche คือถามหาว่าจะทำอะไรคืนนี้ ถามเป็น information ทั่วไปก็ตอบใช้ qué ถูกต้อง ข้อ 5 ¿Qué hora sale el avión? ¿A qué hora sale el avión? เหมือนกันตอบถูก ข้อ 6 จุดจุดจุด va a hacer esta tarde ถามหา information เหมือนกันใช้ qué ข้อ 7 จุดจุดจุด hace aquí ถามหา information เหมือนกันใช้ทำอะไร ตอบถูกเหมือนกันนะครับ ข้อ 8 ถูกต้อง ¿Qué quiere decir esta frase? ถามหาข้อมูลนะครับ ข้อ 9 No sé qué quiere decir esa frase ถูกนะครับ ข้อ 10 ¿Qué acaba de preguntarle? ถูกต้อง ข้อ 11 เอาแล้วไง ¿Qué es más práctico? อ่าฮะ อันเนี้ยเราเห็นว่ามันมี2 option ir por la ruta 50 o ir por la autopista เลย คือเห็นว่ามันมีให้เลือกอะ แต่มันไม่ตอบ <laughs> ข้อ 11 ผิดอะ โอเค ข้อ 12 no sé qué quiere hacer ถูกต้อง ข้อ 13 que le dijo ella de su problema นะครับ ข้อ 14 qué หรือ cuál ก็ได้ película vio anoche la francesa o italiana ข้อ 15 ¿Cuál es ese deportista? คือมีให้เลือกนะครับ ข้อ 16 ¿Cuál es el nombre de su No. ข้อ 16 ¿Cuál es el número de su teléfono? ถามหาเลขนะครับ คือเราต้องระบุให้มันชัดเจนเนาะต้องใช้อันนี้ ก็คือเป็น identify นะครับ ข้อ 17 Con cuál o cuáles de ellos tengo que hablar นะครับ ข้อ 17 ถูกต้อง ข้อ 18 ¿Cuál es el apellido de María? นะครับ ถูกต้อง ข้อ 19 ¿Cuál quiere comprar? นะครับ เธออยากจะซื้ออะไร rojo o verde มีให้เลือกนะครับ ข้อ 20 ¿Cuál de sus hijos es el mayor? นะครับ ก็คือมีให้เลือกเหมือนกัน ข้อ 21 ¿Cuál de los dos? มีให้เลือกถูกต้อง ข้อ 22 ¿Cuál de los ejercicios prefieres? คือมีให้เลือกเหมือนกัน ถูกต้อง ข้อ 23 ¿Cuál de los dos libros es más barato? ถูกต้องนะครับ ต่อไป ข้อ 24 Sobre cuál de los temas va a escribir? มีให้เลือกเหมือนกัน ถูกต้อง ข้อ 25 ¿Cuál es la capital de su país? ¿Cuál มีให้เลือกเหมือนกัน เย้ สรุปผิดไป 1 ข้อถ้วนนะครับ <laughs> 25 ได้ 24 นะครับ เย้ พลุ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 นะครับ ข้อ 11 เนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะต้องมาหาข้อมูลว่าทำไมนะครับ ข้อ 11 เรามาช่วยกัน เอ๊ะ ถ้าเพื่อนๆรู้นี้บอกหน่อยนะ ¿Qué es más práctico? จะมีคอมมาก็ไม่ใช่ Ir por la ruta 50 o ir por la autopista คือมันรู้แล้วมันน่าจะไม่ใช่กลุ่มเดียวกัน คืออันที่ 1 เป็นเส้นทาง 50 กับอันที่ 2 เป็น autopista คือทางด่วนอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มันไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ ¿Qué es más práctico? นั่นเองครับ <sighs> เอาเป็นว่าจริงๆมันมีquiz 2อีกนะ แต่ว่าพอก่อนเถอะโยม พอก่อนเนาะ พอแก่เวลาพอแก่สมควรแล้ว ตอนนี้ก็หิวมาก ผมย่างหมูย่างซี่โครงหมูไว้นะครับ เดี๋ยวจะต้องไปกินก่อนนะครับ หมักไว้ตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาหิวมากๆแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมันหนึ่งเลยมันทบทวนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เก่งภาษาสเปนนะครับ แล้วก็ B2 ที่ผมตั้งใจไว้จะสอบให้ได้ปลายปีหน้า No ต้นปีหน้า ปลายปีนี้ไม่น่าจะทัน ต้นปีหน้าจะพยายามสอบ B2 ให้ผ่าน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อันที่2นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะช่วยเหลือนะครับคนไทยด้วยกันเองนะครับสามารถที่จะอ่านรายละเอียดข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ร่วมกันบริจาคได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้แล้วครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใช่กับช่องทางทุกช่องทางของผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ No กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Adios Ciao.